จะมี งานทานเป็นครั้งแรก รีบใส่เสื้อผ้าแล้วไปทำงานดีกว่า ก็ส่งอาหารก็ดีเหมือนกันนั่นแหละนะเนี่ยอะไร ใส่ยาก เดี๋ยวต้องไปซื้ออาหารก่อนและ
เฮ้ยวันนี้หิวจะกินเมื่อไหร่โอ้อาหารจะมาส่งเนี่ยเฮ้ย
มาส่งอาหารแล้วค่ะ
เร็วๆสิฉันร้อน
นี่ค่ะ
ถ้าเธอมาส่งอาหารช้าฉันจะแจ้ง ความส่งอาหารในบริษัทเธอแน่
ขอโทษค่ะขอโทษอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะฉันเพิ่งมาทำงานวันแรกค่ะ20 บาทค่ะเอาไปขอบคุณค่ะ
เฮ้ยไอ้นางเอกจะจากเนี่ยไปนั่งดีกว่าอยู่สิมากเถอะ มาเมื่อไหร่บอกจะมา เฮ้ยท้อง ข้างในเนี่ย ไม่ต้องบอกบอสบอกค่ะ นะคะบอสค่ะค่ะเดี๋ยวหนูรีบไปค่ะทำไงดีทำไงดี
ไปดีกว่า อย่าเอารถจอดตรงนี้แหละนะกัน เอ้ย ว้าววันนี้ขวดเยอะมากเลย โอ๊ย เอ๊ะอะไรเหลี่ยมตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนละกัน เฮ้ย อะไรเนี่ยนี่มันทองนี่นาใครเอาทองไว้ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนละกันต้องรีบไป และ หายไปบ้าง
ฟัมเฮ้ยนี่ที่บอกเคยไปเลยเลยไปดู เฮ้ยเขาหายไปไหนต้องเป็นไอ้นั่งแน่นอนที่แม่ส่งอาหารของฉัน เฮ้ย บอสค่ะทองหายไปแล้วค่ะ
รีบหาอย่างนี้ไปเลยไม่งั้นเตรียมตกงานได้เลย
อะไรนะคะเดี๋ยวค่ะ ไม่มีเลยเหรอ ก็เป็นเจ้านางแน่นางเฮ้ยหาเขาไม่เจอเลยต้องตกงานแน่ๆเลยอุ้ยเจ็บ
โอ๊ย นี่ทองอ่ะ หาเจอหรือยัง
ยังค่ะยังค่ะเธอเข้ามาได้ไงเนี่ย
ก็ฉันอ่ะเป็นบอสแล้วสิรีบไปหาเดี๋ยวนี้ถ้าหายอ่ะจะทำยังไงมูลค่าตั้ง10 ล้านกว่าเลยนะ
ฮะเธอเป็นบอสเหรอเนี่ย
ใช่รีบไปหาเดี๋ยวนี้
ฉันไม่ว่าเธอเป็นบอส
เชื่อใช่ไหมไม่เชื่อใช่ไหมล่ะไปหาทอง
ไม่ฉันไม่เชื่อเธอว่าเธอเป็นบอส
ฉันไม่อยากเชื่อนะว่าเลขาของฉันจะรับ พนักงานกระจอกกระจอกอย่างเธอน่ะไปหาทำเดี๋ยวนี้ไม่งั้นเตรียมไล่ออกเตรียมลาออกได้เลย
เดี๋ยว เธอดูนี้ก่อนไหมฉันเพิ่งไปหามาเนี่ย ไม่เห็นมี อันนึงเลย
รีบไปหาเดี๋ยวนี้
ถ้าเธอเป็นเจ้าของที่นี่เธอก็มียูทูบดิ
งั้นเธอก็คุยกับเลขาฉันเอาละกัน
โอเคฉันอะไรนะคะเขาเป็นบอสจริงๆเหรอคุณคะ
ฉันบอกเธอแล้วนะ
ฉันขอโทษค่ะฉันขอโทษค่ะ
ไปหาท
เฮ้ยอันนี้ของใครอุ้ย คุณเอามาได้ไง
ก็แม่บ้านของฉันน่ะ ก็ฉันเห็นมันอยู่ตรงนั้นและเธอก็แอบโกงบริษัทออกไปออกไปจากบริษัทฉันเดี๋ยวนี้
ไม่ ฉันไม่ได้ทำนะคะขอให้อภัยฉันนะคะ
ไม่ออก
ให้
ไปออกไปเดี๋ยวนี้
ให้ ให้ให้
ถ้า
โน
ฉันให้เธอเวลา1 นาทีถ้าเก็บของออกไปจากบริษัทฉันเดี๋ยวนี้
โอ๊ยไม่แน่เลย
ได้ค่ะบอส